ดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้มีชิ้นงานที่นำเสนอไอเดียสวยๆ ปลอกผ้านวม duvet cover ตามโรงแรมที่ใช้แล้ว เวลาเราไปห่มแล้วมันสบายมากเลย อันนี้ใช้กับงานบ้านก็ได้นะคะ อย่างคุณลูกค้ามีผ้านวมเต็มบ้านเลยเวลาที่เราซื้อไปอ่ะเป็นชุดๆผ้านวมผ้าปูอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็อยากเปลี่ยนใหม่ แต่เราก็ไม่อยากให้ผ้านวมมันเยอะ คุณลูกค้าก็ใช้ตัวนี้เลยค่ะ เราเรียกว่าปลอกผ้านวม หรือว่า duvet cover ซึ่งเวลาคุณลูกค้าใช้เนี่ย ก็นำผ้าตัวเนี้ย ผ้าตัวนี้นะคะ มาสวมทับตัวนี้ได้เลย คุณลูกค้าไม่ต้องซื้อผ้านวม อันนี้ก็ใช้แทนไส้ผ้านวมได้เลย มีหลากหลายสี ถ้าอย่างลายๆผ้าเก่าๆ แต่คุณภาพยังดี คุณลูกค้าใช้ตัวนี้สวมได้เลย เวลาซักก็ซักแค่เนี้ย คู่กับผ้าปูประหยัดการซักหรือซักด้วยเครื่องของที่บ้านเราได้ มีหลายสีนะคะ ดูสีด้านนี้เลยค่ะ นอกเหนือสีจากที่เรามีอยู่แล้ว คุณลูกค้าสามารถสั่งผลิตและสั่งทำได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ